งานพ่นทรายขัดสนิม ล้างสี งานฝังแน่นขนาดไหนก็ล้างออกได้สบาย ปืนพ่นทรายต่อถังลม OSUKA ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงที่มีความคงทนใช้งานได้นาน ใช้กับงานพ่นทรายและกรวดละเอียด ขัดสนิม หรือว่าจะนำไปใช้หลากหลายรูปแบบตามที่ท่านต้องการ เพียงแค่ต่อเข้ากับถังลม ให้ลมแรงต่อเนื่องชิ้นงานสวยเสร็จไว ทั้งชุดประกอบด้วย หัวปืนพ่นทราย สายดูดทราย ข้อต่อลมเกลียวใน มาพร้อมกับหัวเซรามิกขนาด สี่จุดห้า มิล และหัวพ่นเหล็กขนาด หก มิล ตัวปืนผลิตจากอลูมิเนียมผสมเหล็กหล่อ ทนทานแข็งแรงต่อการตกหล่นหรือกระแทก ด้ามจับออกแบบมาให้สะดวกในการจับ และง่ายต่อการควบคุม ไกปืนมีขนาดใหญ่ สามารถปรับระดับของไกปืนให้เหมาะสมกับระยะพ่น หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อและติดต่อสอบถามได้ทาง inbox เลยครับ
เคลมง่ายไม่มีเท OSUKA